สวัสดีค่ะ มีอ้อยเองนะคะ วันนี้มีอ้อยทำมะม่วงแช่อิ่ม ตอนนี้มีอ้อยขอชิมก่อนนะคะ ว่ามีรสชาติและมีความกรอบระดับไหน ค่ะ ความกรอบก็อยู่ในระดับที่ท่านผู้ชมได้ยินเลยนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่มีอ้อยทำเช้าและเย็นสามารถทานได้เลยค่ะ ถ้าท่านผู้ชมคนไหนสนใจก็สามารถทำตามมีอ้อยได้เลยนะคะ ก่อนอื่นมีอ้อยฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้มีอ้อยได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไปดูกันนะคะว่ามีส่วนผสมและวัตถุดิบอะไรกันบ้าง มีมะม่วงเปรี้ยวนะคะ 10 ลูก จะใช้พันธุ์อะไรก็ได้นะคะ พอดีมีอ้อยมีมะม่วง 3 ฤดูค่ะ น้ำปูนใสนะคะ 500 มิลลิลิตร หรือท่วมมะม่วงค่ะ เกลือป่น 200 กรัม น้ำสะอาดค่ะ เอาไว้ทำน้ำเชื่อมนะคะ 250 มิลลิลิตร น้ำตาลทราย 500 กรัมนะคะ น้ำปูนใสนะคะ มีอ้อยใช้แค่ปูนแดงประมาณ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ แช่กับน้ำสะอาด คือกะเอานะคะว่าให้ท่วมเวลาแช่มะม่วงอะค่ะ อาจจะมากกว่า 500 ml ก็ได้นะคะ ก็ท่านผู้ชมก็ดูมะม่วงหลังจากที่เราปอกมะม่วงแล้วค่ะ ว่าเนื้อของมะม่วงมีจำนวนมากน้อยขนาดไหน เพราะว่ามะม่วงมีอ้อยก็มีเนื้อไม่เยอะอะค่ะ มีอ้อยก็ทำการมะม่วงตอนนี้กำลังล้างทำความสะอาดปอกเปลือก มีอ้อยจะปอกเปลือกส่วนที่เป็นเนื้อของเขียวๆออกด้วยนะคะ ค่ะ มีอ้อยปอกเสร็จแล้ว 10 ลูก ก็มีอ้อยจะมาหั่นนะคะ จะเห็นว่ามะม่วงมีอ้อยนี่ก็เม็ดด้านในค่อนข้างใหญ่ค่ะ เวลาหั่นก็ค่อนข้างลำบาก ใครมีมะม่วงเปรี้ยวชนิดใดก็ใช้ได้เลยนะคะ ใครจะหั่นชิ้นใหญ่กว่ามีอ้อยก็ได้นะคะ แต่ถ้าชิ้นใหญ่เนี่ยมีอ้อยก็เกรงว่าส่วนผสมของน้ำเกลือและน้ำเชื่อม จะเข้าสู่เนื้อมะม่วงได้ไม่ทั่วถึง เพราะสูตรนี้เป็นสูตรที่ทำตอนเช้าและทานตอนเย็นนะคะ ต่อไปมีอ้อยก็จะตักฝ้าบนผิวน้ำปูนใสออกนะคะ ค่อยๆตักนะคะ ไม่อย่างนั้นปูนแดงที่อยู่ที่ก้นชามค่ะจะลอยขึ้นมาอีก น้ำปูนก็จะไม่ใสนะคะ ก็ให้ตักออกเท่าที่จะออกได้มากที่สุดเลยนะคะ ค่ะ หลังจากที่ตักฝ้าออกได้ประมาณนี้แล้ว มีอ้อยก็จะตักน้ำปูนใสใส่ภาชนะอีกใบนะคะ และมีอ้อยก็จะเทเกลือลงไปค่ะ เพื่อผสมกับน้ำปูนใสเลยนะคะ มีอ้อยจะดองกับน้ำปูนใสกับเกลือนะคะ เกลือในสูตรนี้มีอ้อยจะใช้เยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นสูตรเร่งด่วน มีอ้อยก็จะเทน้ำปูนใสกับเกลือที่ละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ แล้วก็ใช้ทัพพีกดๆให้มะม่วงจมน้ำปูนใสกับเกลือนะคะ หลังจากนั้นมีอ้อยก็จะเอาจานที่สามารถวางไว้ได้พอดีกับขอบของชาม หรือกะละมังที่เราแช่มะม่วงอะค่ะนะคะ มีอ้อยก็จะเอาถุงบรรจุน้ำแล้วก็รัดหนังยางวางไว้ทับด้านบนของจานอีกทีนะคะ และแรปพลาสติกเอาไว้นะคะ ทิ้งไว้ประมาณ 3-4 ชั่วโมงค่ะ หลังจากถึง 3-4 ชั่วโมงผ่านไปนะคะ มีอ้อยก็จะเอาพลาสติกแรปออกและเปิดจาน เทน้ำปูนใสกับน้ำเกลือนะคะ ทิ้งเลยนะคะ หลังจากนั้นมีอ้อยจะเอามะม่วงนะคะ ไปล้าง 2-3 น้ำเลยนะคะ มีอ้อยล้างเอาความเฝื่อนของน้ำปูนใสและเอาความเค็มของมะม่วงให้มันลดน้อยลงนะคะ ก็หลังจากนั้นมีอ้อยก็จะไปทำน้ำเชื่อมนะคะ ตั้งหม้อนะคะ ใช้ไฟค่อนข้างกลางไปทางแรงนะคะ แล้วมีอ้อยก็เทน้ำลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ แล้วเราก็ทำการคนให้น้ำตาลทรายละลาย คนไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ มีอ้อยก็จะคนจนกว่าน้ำตาลทรายละลาย แล้วก็น้ำจะใสขึ้น คนจนเดือดอย่างนี้นะคะ พอเดือดแล้ว น้ำตาลทรายละลายดีแล้ว มีอ้อยก็จะทำการปิดไฟนะคะ หลังจากปิดไฟแล้วก็จะทิ้งน้ำเชื่อมตรงนั้นให้เย็น หลังจากเย็นแล้วมีอ้อยก็จะเอามะม่วงใส่อาบแก้วหรือใส่ภาชนะที่ท่านผู้ชมสะดวกเลยค่ะ และมีอ้อยก็จะเทตัวน้ำเชื่อมที่เย็นแล้วนะคะ ลงไปค่ะ ค่ะ น้ำเชื่อมตอนนี้มันอาจจะน้อยนะคะ ดูและน้อยสักพักหนึ่ง มีอ้อยจะไปแช่ตู้เย็นนะคะ ประมาณ 5-6 ชั่วโมงค่ะ และมีอ้อยก็จะกลับจากด้านล่างมาด้านบนนะคะ หลังจากที่แช่แล้ว เพื่อให้มะม่วงเขาได้รับส่วนของน้ำเชื่อมให้ทั่วถึงกันนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ หลังจากนั้นมีอ้อยก็จัดใส่จานทานได้เลยค่ะ มีอ้อยต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่ชมคลิปวิดีโอมีอ้อยตั้งแต่แรกจนจบ ถ้าผิดพลาดประการใดมีอ้อยต้องขออภัยด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ